เอา พ่อใหญ่จับดีๆ เด้อนั่นเด้อ สวัสดีทุกคนนะคะ กับคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าคุณ AI ค่ะ คุณมาร์คนะคะ เจ้าของเฟซบุ๊กเนาะ ขออภัยเด้อ บ่ได้ตัดไม้ทำลายป่าเด้อจ้ะเด้อ พอดีจ้างเพื่อนบ้านเพิ่นมาตัดต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะ ต้นบักม่วงมันใหญ่ท่วมหลังคาบ้านจ้ะ ใบไม้มันก็ร่วงใส่หลังคาหลายนะคะ มันก็จะเป็นที่หมักหมม ทำให้หลังคาเรามันรั่วเป็นรูเนาะ เวลาฝนตกฟ้าฮ้องลงมานี่ น้ำนี่มันไหลย้อนศรเนาะ มันไปไสบ่ได้ มันคาใบไม้นั่น เว้าซื่อๆ มันคาใบไม้เนาะ มันก็ไหลบ่สะดวก มันอาจจะย้อนศรเฮ็ดให้เป็นหลังคารั่วจ้ะ เฮาก็จ้างเพื่อนบ้านมาประมาณสามคนนะคะ ทำการตัดกิ่งต้นไม้นะจ๊ะ กวาดใบไม้ ตัดกิ่งต้นไม้ลงมา ก็บ่ได้ตัดหมดหรอกค่ะ ก็สิเหลืออยู่ประมาณอีกหย่อมหนึ่งฝั่งทางพุ้น เพราะมันได้เป็นฮ่ม แต่ตามจริงก็บ่อยากตัดหรอกค่ะ เสียดายเนาะ บักม่วงอกร่องซ้ำเด้นี่ เวลาเป็นหน่วยสุกมาก็แซ่บ หากินยากแท้เด้อ ลางปีก็บ่ออกหน่วย ลางปีก็ดกดกเนาะ แล้วก็มันก็เป็นฮ่ม เป็นร่ม เป็นฮ่ม โอ้ย จักสิเว้าแนวใด ภาษาอีสานก็ว่าเป็นฮ่ม <coughs> ภาษากลาง ภาษากรุงเทพฯ เพิ่นก็เอิ้นว่าเป็นร่ม ร่มเงา ร่มเย็นนะคะ ซ่อยให้หลังบ้านเฮาแดดบ่ฮ้อนนะคะ